มาร้านแรกกันทุกคน
เดี๋ยวก่อน ฉันมาด้วย นิวยอร์กปะเพราะ K Spread เขาเป็นแบรนด์ของนิวยอร์กไง
อันนี้ลดมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกลิลลี่
ลิลลี่บ้าอะไรเราเดซี่มั้ง ดอกลิลลี่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมอยู่ที่ศูนย์การค้า centralwOrld วันนี้จะพาทุกคนไปช็อปกัน แต่ไม่ได้ช็อปแบบธรรมดา เราจะไปช็อปให้โลกจำไปกับแคมเปญ The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสอง ครับ ที่ศูนย์การค้า centralwOrld เป็นงานเซลล์ที่ทุกคนรอคอย เพราะสิทธิพิเศษจากบัตร The One บัตรเครดิตที่ร่วมรายการก็เพียบเลยนะครับ แล้วก็มีรับเครดิตเงินคืน ส่วนลดต่างๆ สิทธิพิเศษสำหรับ Top Spender ก็เพียบ อย่ารอช้าครับ ไปช็อปกันเลย อ่ะทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าร้านแรกที่เราจะไปช็อปกันวันนี้ร้านอะไร มาร้านแรกกันทุกคน
เดี๋ยวก่อน ฉันมาด้วย
วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษหนึ่งคน
วันนี้ต้องมาช็อปต้องมาจ่ายตังค์นี่ตรงนี้ตรงนี้เลยมาตรงนี้ตรงนี้
นี้เราจะต้องมาจ่ายตังค์
ตรงนี้ก่อนเลือกแล้วเลือกแล้ว
แนะนำตัวก่อนซินี่ใคร
พลอยชวาสิคะ
พลอยชวาครับ
น้าพลอยเองค่ะ
นะพลอยของทุกคน นี่ร้านแรกมาดูกัน โปรลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครอยากมาช็อป
ทั้ง ทั้งแผง
เสื้อผ้ากระเป๋าเรียนเชิญที่นี่
นี่อันนี้อันนี้
อันไหน
สีแดง
สีแดงนี้หรือว่าสีแดงเลือดหมู
ก็ต้องแดงนี้ไหมแต่จริงๆอ่ะ
สไตลิสต์ตัวแม่ต้องเลือก
แต่จริงๆอันเนี้ยมันต้องใบเล็ก เดี๋ยวนี้มันต้องเป็นใบเล็กแก
ทำไมอ่ะ
ก็ผู้หญิงเขาถือกระเป๋าเป็นพอเพราะไม่ได้ใช้จริง นี่อันนี้ก็ดีนะ นิวยอร์กปะเพราะ
Pretzel
K Spread เขาเป็นแบรนด์ของนิวยอร์กไงต้องเป็น pretzel เป็นฮอทดอกอะไรอย่างเงี้ยนู่นตรงนู้นก็มีเซลล์
โอ้ยใบนั้นน่ารักอะชอบคนนั้นอะน้องกบสีเขียว
เพิ่งเข้ากับชุดแก แล้วมันใช้ยังไงก่อนอ๋อที่เป็น
นี่ไงเปิดอย่างนี้
cross body ไม่แล้วที่นี่ทำไมรู้ปะ
ทำไม
โปรเขาดีนะเขาซื้อ สี่พันห้าร้อย เนี่ยเขาได้คืน ห้าร้อย
ห้าร้อยเหรอ
อืม
คุ้มค่า
มันคุ้มมากจริง
ไปไปต่อร้านอื่นกัน
อุ้ยมีลูกเทนนิสด้วยอะลูกเทนนิสอะพี่ทันปะเอาเพิ่มทันไหม
อันนี้น่ารักอยากได้เอง
แต่ไม่ลดไง
ก็ซื้อราคาเต็มไปก่อน
อุ้ยป่ามากเลยค่ะพี่
คือตอนนี้ centralwOrld อ่ะ ร้านใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าโซนแฟชั่นใหม่ๆอ่ะ ได้เลือกช้อปปิ้งกันหรือว่ามาเดินกินร้านอาหารใหม่ๆกันเพียบแน่นอน แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้โปรเด่นมาก เมื่อกี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อันนี้ลดมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านอะไร
ลาคอสสิคะ
ร้านโปรดของผมเองแหละ สายนักกอล์ฟ สายนักกีฬาเทนนิส สาย sporty นี่ก็คือต้องร้านนี้เท่านั้น
สายแฟร์ก็ได้ฉันก็ชอบ
สายแฟชั่นด้วย สายแฟชั่น โหดูนี่น่ารักขนาดเนี้ย
เร็วๆเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไปไป
เธอ เธอได้พักแล้วยัง เป็นคนขยันออกกำลังนะเราอะ
น่ารักไหม Lacoste เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สุดไหนมาดูซิเนี่ยมันน่ารักใส่ไปทำงานใส่เล่นกีฬาหรือว่าใส่ไปขับรถเล่นหรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยเหมาะมาก
พี่มานี่
เราจะไปไหน
มันมี collaborate ด้วยแก สนูปี้
น่ารักนะ
แต่ไม่ลดงานเราต้องไปตรงนี้ rack นี้ rack นี้ เนี่ยเลือกไว้แล้วเมื่อกี้แอบดูอยู่ เนี่ยดูดินางมีความเป็นแบบลูกคุณผู้ดีแบบว่าอย่างเงี้ยค่ะ ได้ปะ
ได้
แล้วก็ใส่กับบูทอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อบูท
ลดสามสิบวิอันนี้น่ารักอ่ะ
เนี่ย
Triple K เฮ้ยดูดีชอบอ่ะ ทุบค่ะน้อง
เอาตัวนี้ คุณครับของฉันแล้วก็ของเขา
ของฉันค่ะ
หรือว่าของเธอคนเดียว
ของฉันค่ะ ไปค่ะพี่
ไปค่ะ
ร้านไหนต่อดี รองเท้าไหมกระเป๋าแล้วเสื้อแล้วรองเท้าดีกว่า
ไปชั้นหนึ่งกันบ้างต่อไปสาย sneakerhead เราจะไม่พลาดดูซิว่าวันนี้จะโดนอะไรอีกพูดถึงเสื้อผ้า
อ๋อ มันคือร้านนี้ไง
ไอ้นี่ร้านอุ้ยน่ารักไอ้สิ่งน่ารัก
นี่แกดูป้ายนี่ มันตะโกนเรียกชื่อฉัน
ร้านนี้เขาบอกว่าพิเศษมากเพราะว่าลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ยังไง
ทั้งร้านไม่ว่าจะหยิบชิ้นไหนไม่ว่าจะหยิบชิ้นไหนจะชิ้นนั้นชิ้นนู้นชิ้นนี้
ทั้งร้าน อืมอืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหมดจากราคาป้าย
แต่ตอนนี้รองเท้าเรียกชื่อแกอยู่ข้างหลัง
คนไหนคนไหน
แก๊งหุ้มข้อแก๊ง Converse อะไรอย่างเงี้ย มันดี มันตะโกน
คนนี้น่ารักนะ
คนนี้ก็จะแบ๊วๆหน่อย แต่แก๊งอย่างงี้ก็มีความเป็น้แบบวินเทจ
แมทช์ได
ดูเป็นแบบ Stranger Things เป็นแบบอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ
เนี่ยลองดูได้เลย
อย่างเงี้ย
สามพันเก้าร้อย บาทลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด ลดประมาณ
พี่อย่าคิดเลยช่างมันเถอะ รู้อีกทีตอนจ่ายเงิน อันนี้น่ารักอ่ะ เป็นคนร้อนแรง ร้อนแรงแบบเสือแบบมี texture
เราใส่ไม่ได
อันนี้ไม่ใช่เสือพรินท์นะ
้
เป็นเสือปัก
ที่
เออ มันมี texture หนังไงมีกางเกงด้วย นี่มันเสื้อผ้าผู้ชายป่ะ แต่ฉัน carry oversize ได้ เอ้ย อันนี้ดู คนนี้แบบทรงดี ขากระบอกด้วย
เราเป็นผู้ชายขากระบอกเพราะว่าใส่ขาเดียวไม่ได้
ไม่ได้ มันติด ติดน่อง อ่ะด
ผ่านไหมี ดีนะ
ดี ก็คืออาชีพเนี้ยยังอยู่ไง
ดี
personal shopper อันนี้ทรงดีสีสวยด้วยค่ะ
เอาเลยปะ
เอาค่ะ
ซื้อเลยนะ
ซื้อค่ะ รูด
มันต้องลดเยอะมากเลยนะเพราะมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอะห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ห้าพันเก้าเก้าสิบเหลือ พันเจ็ดเก้าสิบเจ็ด บาท
ไป
ไปโอเค
รูด เกงยีน
แล้วทำไมฉันไม่ได้อ่ะ
ว่านี่มันร้านของฉัน
มันไม่มีไซส์ฉันไงไปไปไปซื้อไปร้านอื่นละต่อไปเป็นตาของฉันแล้วนะแต่งบ้าน
ไปดูกันแต่งบ้านเหรอแต่งบ้านแล้วใช่ไหม
อืมแต่งบ้านแล้วแต่ไม่เสร็จนะสี่ปีละเออ
เราจะเสียทรัพย์กันอย่างรุนแรงแล้วนะแต่งบ้านเนี่ยไป
โอเคไปค่ะไปค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม Home
เนี่ยมันคือสถานที่ของฉันฉันมาบ่อยมากแต่วันนี้ยังไงแกดูป้ายสีแดงเรียกชื่อฉันฉันไปก่อนละ
เฮ้ยมันมันมันเยอะเหมือนกันนะป้ายสีแดงอ่ะ
จานชามเครื่องไหต่างๆผู้ชายซื้อดอกไม้ให้หน่อย
เฮ้ยป้ายแดงมันเยอะมากป้ายแดงมัน เอาอะไร
ดอกอะไร
ดอกลิลลี่
ลิลลี่บ้าอะไรเราเดซี่มั้ง ดอกลิลลี่ The Point ก็คือการจัดแบบนี้เอาบนโต๊ะกระลุกกระลิกแบบนี้ค่ะ
เขามีเวิร์กช็อปด้วยเวิร์กช็อปจัดดอกไม้
เราพุ่งตัวไปที่ป้ายเซลล์กันก่อน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นู่น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เครื่องนอน เครื่องนอนฉันจะไปเครื่องนอนแล้วเฮ้ยอันนี้ก็เจ็ดสิบนะนางก็มีชุดแบบ
ชุดลูส ลูส
loose loose ชุดสไตล์ผ้าลินิน
ลูส เนี่ยใส่
ใส่ยัง เออกูมาค่ะผิดแล้วค่ะปกติเป็นคนชอบ เอช แอนด์ เอ็ม Home อยู่แล้วเวลาไปลอนดอนเนี่ยต้องเข้าทุกครั้งแต่ว่าพอตอนนี้นางมาเปิด
เพราะตอนนี้มันนางมาเปิดที่ไทย
ใช่
มันก็เลยเป็นที่เดียวแห่งแรกในไทยเอช
ถูกต้อง centralwOrld เท่านั้นต้องมา
แอนด์ เอ็ม Home Central World สุดปัง
แล้วร้านก็ใหญ่ด้วยมีตั้งแต่แบบดอกไม้แจกันเก้าอี้ยังมีเลยพรมของใช้ในบ้านแบบเครื่องนอนของเด็กของอะไรครบ
โซนนี้โซนที่พิเศษมากๆเพราะว่าเราสามารถปักตัวหนังสือลงไปบนหมอนของเราได้เป็นผ้าที่แบบเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะผ้าคลุมหมอน
ปลอกหมอนค่ะคุณพี่ แล้วก็อันนี้เป็นปลอกหมอนใส่ใยรักเราสามารถปัก
ใช่
initial ชื่อของคนรักของเราสัตว์เลี้ยงของเราครอบครัวของเราได้
อะไรก็ได้ลงไปอันนี้
นางก็จะมีฟอนต์ให้เลือกนี่ไงเต็มเลย
ทำอะไรได้บ้างเอ่ย
อ่าจะปักเป็นปลอกหมอนผ้าเช็ดตัวชุดคลุมอาบน้ำชุดนอนแล้วก็
ผ้าเช็ดตัวก็ได้
ก็คือทั้งร้านเกือบทั้งร้านเอามาปักได้
คนที่ชอบทำของหายก็สามารถมาปักชื่อตัวเองได้นะคะจะได้ไม่หายต่อไปไม่มีใครจุ๊บเราได้แน่นอนเพราะเป็นชื่อเรา
ใช่ จะบอกว่าที่เนี่ยมี เอช แอนด์ เอ็ม Studio ใช่ไหมซึ่งไม่ว่าเราจะซื้ออะไรในร้านอ่ะไม่ว่าจะเป็นกาแฟ เอช แอนด์เอ็ม
อืม
Home หรือว่าเอช
อืม
แอนด์ เอ็ม Fashion น่ะ
อืม
แค่หนึ่งใบเสร็จสามารถเอาไปยื่นที่ เอช แอนด์ เอ็ม Studio ได้เลยจะใช้ห้องซ้อมดนตรีหรือว่าจะใช้ห้องคาราโอเกะก็ได้หนึ่งชั่วโมง
อืม ต้องจองนะ
แล้วก็แล้วแต่ว่าสล็อตจะว่างหรือเปล่าถ้าเกิดตอนเนี้ย
อืม
ห้องว่างอยู่เราซื้อกาแฟใช่ไหมเราเอาใบเสร็จไปยื่นเลยแล้วก็เข้าห้องไปเล่นดนตรีไปซ้อมดนตรี นี่เราอยู่กันที่ชั้นสี่เป็นเอ่อ บี ทีเอส
Power by X B T B T
บี ทู เอ ส
บี ทู เอส
ไม่ใช่นี่ถือหนังสือ
ไม่ใช่นี่
บีที
บี ทีเอส
เอสอยู่
อยู่ไง
เป็น Power by X กับ บี ทู เอส นะครับในในนี้โซนในนี้ก็จะมีพวก
ใช่
gadget ต่างๆ รวมถึงหนังสือ
อืม
แล้วก็พวกขีดเขียนวาดเขียน
อืม เขาเรียกว่า stationery ค่ะคุณพี่อยู่ทางนู้นซึ่งส่วนตัวแล้วไม่ใช้นะคะ
โอเค stationery
พวกแบบงานแบบว่าเขียนอะไรต่างๆ ผ่านจอ เรายังเป็นยุค manual อยู่ค่ะ เราจะไปซื้อสมุดและปากกากันค่ะ
ไปดูกันเถอะ
เนี่ย Moleskine คือสมุดที่แบบชอบมากใช้มาตั้งแต่อยู่มหาลัยจนถึงตอนนี้คิดดูนะมหาลัย
มหาลัยเลยเหรอ เลยเหรอ
คนอย่างแกก็ต้องมีนะ จะได้จำได้ว่าวันไหนทำอะไร ซื้อ schedule book อะไรอย่างเงี้ย มีให้เลือกแบบเยอะมาก เล่มเล็กเล่มใหญ่ได้หมด
มันก็ดูคลาสสิกดูสวยนะ
อืม เอาค่ะ ซื้อให้หน่อย แต่ตรงนั้นเปรี้ยวกว่านางเซลล์เจ็ดสิบเนี่ยดูดิลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สามร้อยเหลือแปดสิบสี่บาท ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนลำโพง ขาดไม่ได้เลยเวลาจะไปตีกอล์ฟหรือว่าจะตกแต่งบ้านอะไรก็ตาม คือเราต้องมีลำโพงดีๆสักหนึ่งตัว อย่างนี้เลยลดอยู่จาก หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือ หมื่นห้าพัน เองลดไปตั้งเยอะนะเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนี้เสียงมันคือดีมาก เพลงดีๆมันต้องคู่กับลำโพงดีๆเข้าใจไหมทุกคน เพราะงั้นต้องมีลำโพงดีๆติดบ้านไว้ สาวสาวๆเชิญทางนี้ร้านคิส
แกก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้
ใช้เหมือนกันใช้เหมือนกันไหนมาดูโปรกันก่อน
นี่ ชัดๆ เซลล์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตะโกน ไปค่ะ
ตะคอก
อยากได้ head spa เลยอะ ปัญหาคอบ่าไหล่ของคุณจะหมดไป นี่ไงของเซลล์ป้ายเซลล์เต็มเลยดูดูลดยี่สิบลดยี่สิบลดยี่สิบ นี่ก็ลดแปดสิบลดยี่สิบ โอ๊ยเยอะไปหมด
ก็คือมาได้ของเยอะมากนะ
อืม คือได้ตั้งแต่น้ำหอม เครื่องสำอาง สกินแคร์ ก็คือครบทุกอย่างที่นี่มีทั้งเคาน์เตอร์บงเคาน์เตอร์แบรนด์
เนี่ย
แล้วก็มีแบรนด์เกาหลีอะไรต่างๆ มาสเมิร์คครบมากนะคะ โอเค ไปแยกย้ายไปเลือกของค่ะ ทุกคน
ไป นี่คือร้านของผม Big Camera ซึ่งเราเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมเราก็ต้องมี gadget ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้อง Ronin หรือว่าจะเป็นไมค์ wireless ที่นี่รวมครบทุกอย่างไปดูกันว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างวันนี้ คือมาถามพี่ก่อนว่าตอนนี้ที่ร้านมีโปรลดอะไรบ้าง หรือว่ามีอะไรให้สำหรับลูกค้าบ้างครับ
ครับก็ในส่วนของลูกค้าที่มาดูสินค้าที่สาขา Big Camera ที่ centralwOrld นะครับตอนนี้ครับเราก็จะมีโปรโมชั่นในส่วนของบัตรเครดิตและจะมีในส่วนของเรื่องผ่อนการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน และผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาครับ
ยี่สิบสี่เดือน ใครซื้อกล้องหรือว่าซื้อ gadget อะไรสามารถใช้บัตรเครดิตนะ ลดได้ไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนมาเลย ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง เดือนแล้วแต่ได้เลย นี่ทำเป็น home studio ก็ได้
ไม่อันนี้น่าจะเหมาะกับฉัน ฉันต้องไลฟ์ขายของหรือเปล่า
ไฟเนี่ยมันต้องมีตั้งนะที่บ้านอ่ะ
<laughs> กล้อง vlog
เล็กๆ
sale
เซลล์
สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาท flip ได้ด้วย
ไม่ออกไปไหน สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับรายการกับกับพลอย
แต่งตัวก็แล้ว แต่งหน้าก็แล้ว แต่งบ้านก็แล้ว กินกาแฟก็แล้ว ร้องคาราโอเกะก็แล้ว
ซื้อกล้องก็แล้วทำอะไรก็แล้ว
หิวอ่ะ
ไปไหนดีอ่ะ
อยากไปญี่ปุ่นค่ะ
อยากไปญี่ปุ่นแต่ว่า
อืม
ไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องไปไหนไกล เพราะว่าตอนนี้ศูนย์การค้า centralwOrld ยกญี่ปุ่นมาไว้ที่กับโซน
อืม
Japan Avenue ครับ
โซนไอค่ะ ไปกัน
ไป เฮ้ย
อาริกาโตโกไซมัสให้เชิญค่ะ
โอฮายโอโกไซมาสอยู่ที่ Japan Avenue แล้ว มีของกินเยอะมาก เราไปดูกันดีกว่ามีอะไร คือใครคิดถึงขนมญี่ปุ่นมา centralwOrld ก็คือซื้อหยิบกินได้เลย
ใช
ไม่ต้องรอ
่
ไม่ต้องสั่งทีอะไรทั้งนั้น
นึกว่าอยู่นี่นะ ชื่ออะไรนะ สนามบินชื่ออะไรนะ นาริตะเออ
ใช่นาริตะ
มาค่ะ พี่อิโรฮะราเมงด้วยว่ะ อิโรฮะมันเป็นร้านปิ้งย่างที่เราชอบกิน เฮ้ย กุ้ยช่ายหมี
มีตั้งแต่ของคาวยันของหวานน่ะ
decoration เขาก็แบบละลานตานะ เออ นี่ไงติม
นี่ไงติมไอติมไอติม
เอาอันนี้ เอาเอาเอา
เอากินไหม
กิน ร้านชื่ออะไรเนี่ย
อาซาบุซาโบะไอติมอร่อยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ soft cream ที่เด่นๆของเขาคือมีชาเขียวหลักๆเลยเพราะว่าเขาแบ่งชาเขียวมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็คือจะไล่ระดับความขมความหวานไปเรื่อยๆความเข้มข้นเนี่ยดูน่าจะประมาณห้าระดับมีไอติมอะไรแนะนำบ้างครับ
ถ้าขายดีจะเป็นนมฮอกไกโดแล้วก็ชาเขียว
อ่านมฮอกไกโดและชาเขียว
งั้นก็คงต้องชาเขียวเราจะมินก็ใช่เรื่องที่ไหนล่ะ มันไม่ใช่ไงงั้นก็เอาชาเขียวค่ะ โอ้ยโปรโมชั่นด้วย
สองคนสองร้อย
เยอะไปไม่ไหวพี่กินไม่ไหวเราต้องไปตรงอื่นอีก เอาตรงนี้ก่อนละกันอันนี้หนึ่งค่ะ
อ่ะเอานี้ก่อน
ขมไหม ฉันจะเอานู่น ฉันเล็งไว้แล้ว ชอบมากร้านเนี้ย นางมีเอาอยู่ที่ทองหล่อเราก็ไปประจำมากเลย นางมีเปิดที่นี่ด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปใส่แถวนู้นก็มาตรงนี้ได้ในเมือง นิโกะใช่ไหมคะ
นิโก้นิโก้
ใช่ค่ะ นางมีขนมปังเป็นก้อนตรงนั้น ซึ่งอร่อยมาก ปกติชอบกินมัฟฟิน แต่ว่าวันนี้นางยังไม่มา แต่เดี๋ยวเราจะรับเป็นอะไรอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอาอันนี้กลับบ้านนะคะหนึ่งอันแล้วก็อันนั้นหนึ่งอันค่ะ ปล่อยให้คุณผู้ชายเขาช็อปไป แต่เรามาแบบ
แต่มัฟฟินร้านนี้อร่อย
มาได้ไว้แบบอารมณ์เหมือนแบบว่าอยู่แบบสถานีรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่น หรือว่าสนามบินญี่ปุ่นกันดีกว่า ซื้อของกระจุกกระจิกน่ารักนะคะ แกมาเร็ว
เราอยู่ไหนอ่ะเราอยู่ไหนอ่ะ
อยู่รถไฟ
สถานี
อยู่รถไฟใต้ดินญี่ปุ่น
เออเนี่ยเวลาเราเดินลงไปแล้วมันก่อนขึ้นรถไฟมันก็จะมีแบบผู้เป็นโตะมีอาหารซื้อก่อนขึ้นรถไฟเนาะ
อืม มันเลิศนะที่เนี่ย อย่าลืมมากันนะคะทุกคน
อ่ะวันนี้
อืมช็อปบัตรหักช็อปบัตรหักไปเลย
ช็อปกัน ช็อปสะใจมากลดทั้ง
อืม
centralwOrld ใครมาก็คือได้ของกลับบ้านแน่นอน
ลดในรถซื้อแล้วก็ได้ e-voucher แล้วก็มาลดอีกทีแล้วก็ลดย้ำยศลดกันไปอีกเรื่อยๆ
ก็คือ
เอามาทั้งบ้านทั้งพ่อทั้งแม่
สิทธิพิเศษต่างๆบัตรเครดิตที่ร่วมรายการมากมายสิทธิพิเศษใครเป็น
อืมอืม
Top Spender นะครับ
อืม
รอดูนะฮะว่าสิทธิพิเศษที่คุณจะได้จาก centralwOrld เนี่ยคือจุกๆไปเลยช็อปเสร็จอะไรต่อกินต่อสิโซนญี่ปุ่นโซน
อืม
Japan Avenue อ่ะ
ก็อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนะคะ มีวันที่เท่าไหร่นะ
แคมเปญ The Greatest Grand Sale นะครับผม
อืม
สองพันยี่สิบสอง นี้จัดตั้งแต่วันนี้เลยถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
อืม
อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับที่ศูนย์การค้า centralwOrld ครับ